สวัสดีค่ะ บิวเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะบิวมีรถ Toyota Altis เครื่อง 1,800 ตัว E ปี 2014 มานำเสนอนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีดำบอกเลยว่า เป็นสีที่เข้ามายากจริงๆนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่คันเดียวแล้ว ใครที่กำลังมองหารถ Altis สีดำอยู่นะคะ เป็นโฉม All New แบบนี้ พี่ต้องรีบเลยนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถให้อย่างละเอียดเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Altis โฉม All New แล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ รูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยๆงามๆเลย สีเงาทั้งคันนะคะ มีเหลี่ยมมุมชัดนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน รับประกันเลย ได้ล้อแม็กแท้จากโรงงานนะคะ เป็นล้ออลลอยของ Toyota เลยนะคะ เป็นล้อขอบ 16 นะคะ ได้ยางปี 19 ทั้ง 4 เส้น นี่เลยนะคะ ยางโยโกฮาม่านะคะ ปี 19 ทั้ง 4 เส้นนะคะ แม็กแท้จากโรงงานนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง Dual VVTi นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน สวยงามมากจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ นี่ภายในนะคะจะเป็นสีทูโทนตัดดำ ดำตัดครีมแบบนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้าหมด มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 2 ใบนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันสามารถเชื่อมต่อวิทยุได้ นะคะ วิทยุแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะคะ สามารถ ซิ่งได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอัลติสอยู่ก็จะรู้ดีนะคะว่าตัวอัลติสนะคะ ทั้งถึกทั้งทนนะคะ และสวยงามน่าจับต้อง เพราะว่าราคานี่เทียบเท่ากับ Vios เลย ราคาที่บิวตั้งขายนี่เทียบเท่ากับ Vios เลยนะคะ นี่เลย มาดูที่ตัวเครื่องนะคะ รถเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ดูรอยมาร์ค QC ของวิศวกรโรงงานนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย ไม่เคยโดนถอดนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องไม่เคยโดนชน ไม่เคยโดนชนยับมาแน่นอน ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องแน่นอนรับประกัน เพราะว่าถ้ามันโดนชนยับมาต้องเปลี่ยนเครื่องอ่ะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวายังไงก็ต้องถอด นะคะ ดูนะคะ เครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ดูให้เห็นกับตาตัวเองแบบนี้เลยชัดๆเลย น็อตเดิมแท้จากโรงงานทุกเม็ดนะคะ ทุกตัว คานเดิมไม่มีโค้ดนะคะ ดูเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ชัดนะคะ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะ แผ่นป้ายมอกนะคะ ยังอยู่เนาะ ฝาเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่เลย ใครที่หา Toyota Altis อยู่นะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน และยิ่งใครหาสีดำอยู่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้มีแค่คันเดียวในร้านแล้วนะคะ ราคาบิวตั้งขายอยู่แค่ 390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้า จัดยอดได้เต็มแน่นอนรับประกัน และตอนนี้มีโปรออกรถใช้เงินแค่ 1,000 บาทจบ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีด้วยนะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีกนะคะ ถ้าแจ้งว่ามาจาก YouTube Bill นะคะ ใครที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรหาบิวได้เลย ที่เบอร์ 0929241734 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์มาสอบถามได้ขอดูรูปรถเพิ่มเติมได้ ใครที่อยากจะมาหาบิวมาดูรถตัวจริงนะคะ บิวแนะนำให้มาดูตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ โทรหาบิวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0929241734 สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบิวไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีรถอะไรเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวจะนำมาลง present ให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ